สืบเนื่องจากสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือ ไทยอุดรบ้านผือ ได้รับผลกระทบจากอ้อยค้างลาน เนื่องจากมีคำสั่งให้โรงงานไทยอุดร หยุดเดินเครื่อง จากมาตรการกำหนดให้โรงงานน้ำตาล ต้องหีบอ้อยสดและงดรับอ้อยเผา สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี จึงได้ลงพื้นที่สอบถาม เลขาธิการสมาคม และเกษตรกรที่เตรียมอ้อยเข้าโรงงาน และรายงานปัญหาดังกล่าว ไปยังสภาเกษตรกรแห่งชาติ และได้จัดประชุมศูนย์ประสานงาน คุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือเกษตรกร จังหวัดอุดรธานี เพื่อสอบถาม รวบรวมข้อมูล ประเด็นปัญหาอ้อยค้างลาน ความต้องการของผู้ได้รับผลกระทบ แนวทางการแก้ไขปัญหา และการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ผ่านระบบประชุมทางไกล ณ ห้องประชุมสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือ ไทยอุดรบ้านผือ ตำบลคำบง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี โดยได้ประสานประธานสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือไทยอุดรบ้านผือ และตัวแทนเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเข้าร่วมประชุม พร้อมทั้งสมาคมได้จัดทำหนังสือขอให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ชาวไร่อ้อย ผ่านสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี ถึงสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป นายนัยฤทธิ์จำเล ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ กล่าว เราต้องเร่งหาทางออกที่สมดุลและเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย พร้อมเน้นย้ำว่า ศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือเกษตรกร จะบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขที่สอดคล้องกับข้อกฎหมาย และสร้างความยั่งยืนให้กับภาคเกษตรกรรมในระยะยาว นายศรัณพงษ์ ฟุ้งเกียรติ รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงาน คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือเกษตรกร กล่าวว่า สภาเกษตรกรแห่งชาติจะเร่งรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์สถานการณ์ และนำเสนอแนวทางแก้ไข ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเร็ว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวไร่อ้อยในพื้นที่